สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกชมพูบานชื่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกชมพูบานชื่นของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นลักษณะนี้ ดูด้านข้างและด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นตาละคังนะคะ เป็นเบอร์สองค่ะ สีชมพูบานเย็นนะคะและมีลายจุดสีขาวค่ะ ตัดมาสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะมาตัดปลายให้แหลมเพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ตรงลายของเขานะคะ อยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเราก็พับลงมาค่ะ ประมาณ สิบ เซนติเมตร ตรงนี้เราก็บีบให้เป็นรอยนะคะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำฐานสี่กัน หยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นก่อน ให้ด้านสั้นของริบบิ้นอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วใช้เส้นที่สองเส้นนี้คล้องที่เส้นแรกซ้ายมือค่ะ เส้นที่สามนะคะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองแบบนี้ และเส้นที่สี่ค่ะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นแรกนะคะ ตรงนี้เลย ลอดไปนะคะ แล้วก็กางริบบิ้นออกแบบนี้ และเอานิ้วล้วงเข้าไปตรงกลางค่ะหยิบริบบิ้นเส้นที่สามให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดันดันดึงดึงให้ได้ฐานสี่แบบนี้ ต่อจากนั้นก็จะเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ให้ดูริบบิ้นนะคะ เขาจะเป็นคู่แบบนี้ จะมีเส้นที่สั้นนะคะ เราจะพับลงมาข้างล่าง เส้นขวามือพับไปซ้ายมือค่ะ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือนี้เราจะนำมาลอดช่องค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะแล้วก็ดึงให้กระชับสวยงาม พอได้แบบนี้แล้วเราก็พลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนะคะ เราจะนำมาลอดช่องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านพอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้ จะเริ่มต้นจากเส้นข้างบนเป็นเส้นแรกค่ะ โค้งริบบิ้นมาด้านหน้าและพลิกไปด้านซ้าย ให้ได้เป็นรูปทรงโบแบบนี้นะคะ แล้วเอาปลายของเขาค่ะ เสียบเข้ากับช่องตรงกลาง ตรงนี้นะคะ แล้วดึงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปค่ะ ใช้เส้นด้านขวามือนะคะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่อง ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ก็จะได้ริบบิ้นในทรงลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นเส้นซ้ายมือค่ะ จับมาพับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ และพับมาด้านหน้า เสียบเข้ากับตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ดันเข้าไปค่ะ เขาจะมาทะลุข้างหลังนะคะ เหมือนเดิมค่ะ บิดไปด้านหลังค่ะ แล้วคว่ำมาเสียบเข้ากับตรงกลาง ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ ทำไม่ยากเลย อันนี้ก็เป็นกลีบที่สามแล้วค่ะ ตรงนี้ต้องยกตรงนี้ขึ้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลีบเขาจะทะลุออกมาไม่ได้ นี่นะคะ เสียบลงไปและยกข้างหลังนิดนึง นี่ค่ะ ก็จะได้กลีบทั้งสี่กลีบแล้วค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกลีบด้านข้างๆนะคะ ให้เป็นกลีบบานสวยงาม เราจะตัดเป็นทรงมนๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับเป็นกลีบบานค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งสี่ด้านเลยพอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ดึงกลีบออกมาหน่อยค่ะ จะได้เห็นกลีบมนๆนะคะ รอบเลย ก็จะได้ดอกชมพูบานชื่นนะคะ ซึ่งทำไม่ยากเลยแล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ